Warning, please study carefully before investing. Past and present did not guarantee the future performance. The money in your wallet is your own responsibility. All content in this video just a case study from past experiences. Humans learning and looking at the same thing but making different decisions and resulting in different ways.
Ladies and gentlemen, this is KOnteeTalk. สวัสดีครับ ลงทุนมือใหม่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ชื่อตอนว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นในการลงทุนครับ คำถามแรกครับ อะไรครับคือการลงทุนแหมเกิดมาร้อยวันพันปี บางคนไม่รู้จักการลงทุนคืออะไรเนาะมันมีนิยามมากมายหลายหลาก แต่ในความเป็นจริงแล้วการลงทุนนะ มันก็คือการที่เราเอาเงินน่ะจากกระเป๋าเราอะไปใส่ไว้ในที่ที่หนึ่ง ที่เราคิดว่าเมื่อใส่ตรงเนี้ยมันจะเติบโตมันจะมี growth rate มากขึ้นนะ เพราะอะไร ข้อหนึ่งฮะเพราะว่าเงินเราอะมัน devalue คือมันด้อยค่าตลอดเวลา สมัยก่อนเราทานก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม ถ้าใครเกิดทันนะ ชามละสิบห้าบาท รุ่นพ่อรุ่นแม่ผมไม่พูดถึงนะครับ ต้องขออภัย ชามละสิบห้าบาท ปัจจุบันเป็นไง ชามหนึ่งสี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาท ซื้อบ้านหลังหนึ่งสมัยก่อนคุณ เท่าไหร่ ล้านหนึ่ง เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ห้าล้านหกล้าน โอ้โห เงินเดือนปรับขึ้นทุกปีจริงๆ แต่ไม่มีปัญญาซื้อแล้วอะถูกต้องไหม นอกจากนั้นนะครับ บางทีเราอาจจะอยากได้สิ่งของอะไรเพิ่มเติมในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าก็ดี รถยนต์ก็ดี เฮ้ย การลงทุนมันก็ช่วยคุณได้นะ แต่โอเคมันอาจจะช่วยได้ไม่มากอะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเงินออกมาใช้ก่อน เราก็อาจจะไม่มีเงินที่เหลือพอสำหรับข้อต่อไปนั่นคือเอาไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิต ถูกไหม จะได้ไม่ลำบากลูกหลาน ถูกไหม ไม่งั้นโอ้โหบั้นปลายชีวิตอายุเท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบไม่มีเงินใช้ลำบากอีกคราวนี้ โอ้แย่เลย แต่คราวนี้คำถามต่อมาคือว่า เอ้า แล้วถ้าผมอยากจะลงทุนน่ะนะ ผมจะลงทุนที่ไหนอ่ะ มันมีเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์ ของอุปโภคบริโภค หรือแม้แต่ทอง คือมันมีมากมายหลาย product เลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีก่อนที่เราจะลงทุน นั่นก็คือความรู้ครับ ทุนครับ วินัยครับ จริงๆ วินัยเนี่ยควรจะเป็นข้อหนึ่งนะ ผมพูดตรงๆ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยวินัยมันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนนะครับ ต้องฝึกฝนผ่านวันผ่านปีจนกระทั่งมันช่ำชอง และกล้าตัดสินใจในจุดที่เรารู้สึกว่านี่แหละคือแผนที่เราจะต้องทำ เพราะงั้นแล้วเนี่ยวินัยเนี่ยมันใช้เวลานานเนาะ อะไรที่มันง่ายกว่ามันก็เลยมาก่อน ก็คือความรู้หาง่ายกว่าครับ เดี๋ยวนี้ความรู้นี่มีทั้งฟรีนะ แล้วก็มีแบบเสียตังค์ ซึ่งคุณสามารถหาได้เต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Google ก็ดี YouTube ก็ดี
Yeah!
แต่แปลกไหมผมตลกมาก ผมพยายาม search ใน YouTube นะเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อการลงทุนนะชื่อไทยนะ ลงทุนมือใหม่ ลงทุนในหุ้น ไม่ตลกตรงไหนรู้ว่าตรงที่ว่าเวลาขึ้นมายอดวิว สี่หมื่น คนคุณโอ้โหอาจารย์ระดับประเทศ ระดับ วี ไอ ระดับเทพมาพูดถึงเกี่ยวกับการลงทุนยอดวิว สองหมื่น คน หนึ่งหมื่น คน แต่พอไปดูว่าพี่คลิปใหม่คลิปเด็ด มีโกไลน์โอ้โหแม่งสิบล้านสิบห้าล้าน โอ้โหผมแบบ <laughs> ยิ่งเดี๋ยวนี้มีอะไร กล่อมคุณเข้านอน โอ้ my god คือแบบเฮ้ยไปใหญ่แล้วว่าคุณ <laughs> ตลกดีอะแต่โอเคช่างมันกลับมาเรื่องเกี่ยวกับการหาความรู้ในการลงทุนดีกว่า ความรู้ในปัจจุบันตอนนี้ในการลงทุนในหุ้นนะครับผมขอโฟกัสแค่ในหุ้นก่อนนะครับ ในการลงทุนในหุ้นมันแบ่งเป็นสองอย่าง อันดับแรกคือส่วนของ fundamental หรือการวิเคราะห์เชิงปัจจัยพื้นฐาน วิธีการนี้ก็คือดูว่ามูลค่าของหุ้นตัวเนี้ยมันควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วเมื่อราคามันตกลงมาต่ำกว่ามูลค่าแบบสมเหตุสมผลแบบโอ้โหลดแลกแจกแถมแล้วก็ไปช้อนซื้อ นะ เนี่ยคือการลงทุนแบบ value investor หลัก fundamental ล้วนๆ การลงทุนเชิงนี้คุณจะต้องรู้ละว่างบมันมาเป็นยังไง นะจะเจาะลึกเข้าไปในส่วนของงบ ประมาณไม่ว่าจะเป็นกำไรรายได้ค่า พี อี ค่า บี อี ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหลับผมรู้ฟังแล้วแบบอ้าอยากจะหลับเห็นชาร์ตตัวเลขไม่ไหวง่วงนอน ส่วนใหญ่ควรจะดูอีกอันหนึ่งไว้พี่ความรู้อันที่สองที่ควรจะมีก็คือเทคนิคอลโอ้โหทุกคนแบบ <gasps> เทคนิคอลมันดีจริงๆ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นต้องซื้อนะยืดเหนือ อี เอ็ม เอ แม่งต้องซื้อต่ำกว่าก็ขาย แต่ความเป็นจริงมัน มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือสองอย่างนี้ครับทั้ง Fundamental ทั้ง Technical บางคนบอกว่าเฮ้ยผมเป็น วี ไอ สนใจแต่ Fundamental แล้วแต่พี่ผมไม่ว่าไอ้ส่วนตัวผมนะเราต้องรู้ทุกอย่างเพราะอะไร เพราะไอ้คนทำราคาหุ้นเขารู้ทุกอย่าง นะ หุ้น ขึ้นลงได้ไง อืม หุ้นขึ้น เพราะมีแรงซื้อมากกว่าแรงขายง่ายมาก simple หุ้น ลงได้ยังไง หุ้นลงเพราะมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อจบ จบกลับบ้านได้จบ <laughs> ไม่ต้องดูละพอเลิก ที่แค่นี้จริงๆคือถ้ามันมีแรงซื้อมากกว่าแปลว่าอะไรคนคาดหวัง ความโลภมากกว่าความกลัวไหม greed มากกว่า fear ขึ้นเลย หุ้นลงได้ไงเฮ้ยมันมีคนขาย คือความกลัวมันมากกว่าความกล้าคือ fear มากกว่า greed มันก็เลยขายกันเละเทะไปหมด อ่ะเพราะงั้นแล้วเนี่ย พอคุณรู้พื้นฐานคุณก็จะรู้ว่าอดีตมันควรจะเป็นเท่านี้ในอนาคตมันน่าจะเป็นเท่านี้ เทคนิคอลจะช่วยอะไรคุณเทคนิคอลจะมาจับว่าอ๋อดูจากชาร์ตดูจาก timing นะตอนนี้ มันมีโอกาสที่จะกลับตัวที่จะลงต่อหรือโอกาสที่จะขึ้นต่อ เพราะงั้นแล้วคนที่รู้ทั้งสองอย่างก็จะได้เปรียบกว่าคนที่รู้อย่างเดียวครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ควรจะรู้ทั้งสองอย่างประมาณนั้น อันต่อมานะฮะที่เราควรจะต้องมีก็คือ ทุนครับ ทุนในที่นี้ก็คือเงินนั่นเองครับ คือเงินเนี่ยมันยิ่งเล็กนะ มันก็จะได้ return กลับมาน้อย ยิ่งใหญ่ ก็จะได้ return กลับมาเยอะ ลงทุนหนึ่งล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งแสน ลงทุนร้อยล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ล้าน ถูกต้องไหมฮะ เพราะงั้นแล้วเงินก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมี เพราะถ้าไม่มีเงินเนี่ยเขาลงทุนไม่ได้นะ ก็เลยเป็นคำถามสำหรับเด็กจบใหม่ครับ ที่แบบเฮ้ยอยากจะลงทุนแล้วถามตัวเองว่าเอ้ยแล้วมีเงินอยู่แค่นี้มันจะไปลงทุนอะไร ผมแม่งรายได้ สามหมื่น บาทพี่ ซื้อรถก็หมดแล้วนะ แล้วเช่าหออยู่ก็หมดแล้ว เดี๋ยวก่อน คิดมุมนี้มุมเดียวมันก็ได้อยู่ ลองมองมุมกลับสิ วันนี้เราอาจจะไม่ได้ลงทุนในหุ้น ใช่ เราอาจจะได้ลงทุนในกองทุนแทน เพราะอะไร ต้องซื้อ เอส เอส เอฟ หรือแม้แต่หอที่เช่าอยู่ ลองเปลี่ยนไหม มองมุมกลับ วันนี้เช่าหออยู่ แปดพัน บาท เฮ้ย ลองไปหาคอนโดแถวๆนั้นราคาไม่แพงมาก ล้านต้นๆ ดูแล้วเดินทางก็น่าจะสะดวกนะ อาจจะต้องนั่งรถไกลหน่อย จากปกติเนี่ย แปดร้อย เมตรถึง บี ที เอส อาจจะเป็นสักโลครึ่งถึง บี ที เอส แต่ราคา drop ลงมาเหลือล้านแปด ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าๆ แล้วเราไหวหรือเปล่า เฮ้ย ถ้าเราไหวซื้อไหม ซื้อไปเลย แล้วก็อยู่ อยู่ไปราคามันก็ ก็ขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้ขึ้นระดับ โอ้โห แพงหูฉีกเหมือนสมัยก่อนทะลุเพดาน แต่ณตอนนี้สมมุติว่าโอเค ผมแบบไม่อยากอยู่แล้ว ผมเรียนจบแล้ว หรือผมแบบเปลี่ยนที่ทำงานแล้ว ผมก็เอาไปขายนะ ก็ได้อยู่ฟรีอย่างน้อยๆ หรือไม่ก็เอาไปปล่อยเช่าต่อ ก็ได้รายได้ส่วนหนึ่งกลับมา คือมันอยู่ที่วิธีคิด คือถ้าเรามองมุมเนี้ยมันก็จะมีลู่ทางอีกหลายอย่างให้ลงทุนถูกต้องไหมครับ คราวนี้ครับ มันก็มาอยู่ที่ข้อสุดท้ายของสิ่งที่เราต้องมีในการลงทุนคือข้อที่สาม นั่นก็คือวินัยครับ วินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก ประโยคง่ายๆเลยครับ stick to the plan ผมถามว่ามีกี่คนที่แบบวางแผนแบบเนี้ย จะรับมือแบบนี้นะ ถ้าราคาลงมาเท่านี้ฉันจะขาย แล้วขายจริงๆ โดยที่แบบไม่มีข้อกังขา หรือบอกว่าถ้าราคาลงมาเท่านี้ฉันจะซื้อ แล้วซื้อจริงๆ โดยไม่มีข้อกังขา ยากมากครับ แม้กระทั่งคนที่พูดอยู่ตรงนี้ยังทำไม่ได้เลยบางทีอะนะ มันยากมาก ไม่งั้นนะนะ มันไม่เกิดหรอกการ trading อะถ้าทุกคนมีวินัยกันหมดอะมันก็จะไม่มีใครซื้อ ไม่มีใครขาย ทุกคนมาตลาดหุ้นแล้วแบบนิ่งกันหมดเลย รอมันขึ้น พี่ครับ ผมขึ้นรถแล้ว ผมรอมันขึ้นแล้ว ขึ้นไปเลยพี่นะ เราจะไปด้วยกัน เราจะไม่หล่นลงกลางทาง ถูกไหมพอหุ้นมันก็จะขึ้นฟ้าบขึ้นไปหมดเลย และหุ้นที่ขึ้น มันก็จะขึ้นแล้วดีด้วยเพราะอะไร เพราะมันมีแต่หุ้นที่มีมูลค่าดีๆ เช่นยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะ หุ้นปตท.นะ หรือเป็นอะไร หุ้นการท่า หุ้นเติมน้ำมันสนามบิน นึกออกปะ คือทุกคนขึ้นไปบนหุ้นแล้วปุ๊บ นั่งนิ่ง ผมรู้แล้วว่าตัวนี้ปัจจัยดี ไม่ลง จนกว่าถึง target เอาลง พอ พอทุกคนมีวินัยเหมือนกัน พอลงลงพร้อมกัน แล้วเป็นไง เละ เพราะงั้นแล้ววินัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากครับ <laughs> มันเลยไม่ง่าย ก็เลยต้องอยู่ข้อสุดท้ายนะครับ คุณมีสามอย่างนี้ จบแล้ว คุณเริ่มลงทุนได้ วันนี้คุณกลับไปนะ คุณไปทำการบ้านก่อน การบ้านผมฝากไว้คือ ไปดูเลย มีโบรกเกอร์ไหนบ้าง ที่เขาเก็บค่า fee ต่ำๆ ค่า fee ในที่นี้แบ่งเป็นสองอย่าง ข้อหนึ่งคือค่าคอมมิชชั่นต่ำๆ ข้อสองคือขั้นต่ำ คุณรู้ไหมบางโบรกเกอร์เขามีขั้นต่ำ ขั้นต่ำว่าถ้าคุณจะซื้อขายวันหนึ่งอ่ะ คุณต้องซื้อให้ได้ สามหมื่น บาทขึ้นไป โอ้โห มันกัดกินหัวใจนักลงทุนมาก คือคนเพิ่งเริ่มต้นเล่นหุ้น เอาเงินยัดลงไปหนึ่งหมื่นปัง ฉันจะซื้อโฮมโปร จะกดโฮมโปร กดปั๊บลงไปเท่าไหร่ ห้าพัน บาท มันขึ้นบอกว่า คุณโดนหักออกไป ห้าสิบ บาท เฮ้ย ทำไมอ่ะ แล้วไปบวกลงเป็นราคาโฮมโปรแล้วโหราคาแบบเละเทะกลายเป็นขาดทุนย่อยยับ โอ้ มันไม่ควรจะมีแล้วขั้นต่ำออกไปได้แล้ว พี่โบรกเกอร์ ต่อมาครับ ข้อที่สองครับ คุณลองไปดูครับว่าโบรกเกอร์ไหนครับ ที่ให้แอปพลิเคชันหรือเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ อันนี้จะเป็นจุดที่คุณสามารถลงทุนแล้วแซงผู้อื่นไป เพราะคุณมีความรู้มากกว่า แอปพลิเคชันในที่นี้มันมีทั้งฟรีและไม่ฟรีเนอะไหมไอ้ฟรีก็คือที่เราเข้าไปในสมาร์ทโฟนไปเปิดตามแอปแล้วโหลดมาได้เลย ผมแนะนำแอปเด็ดๆนะ เรียกว่าแนะนำเลยนะครับว่าต้องมีนะครับ โดยที่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะครับ แต่เพราะว่ามันใช้แล้วมัน work จริงๆในชีวิตประจำวัน แอปพลิเคชันแรกนะครับ eFin ครับ หรือว่า eFinance นะครับ คือมันมีเว็บไซต์ของมันคือ e finance thai dot com เว็บนี้เจ๋งมาก เขามีบรรณาธิการส่วนตัว มีบทวิเคราะห์ส่วนตัว มีความรู้ส่วนตัว มีห้องสมุดส่วนตัว <gasps> มีทุกอย่าง สุดยอด work คือแล้วมันวิเคราะห์กราฟก็ได้ แต่ผมพูดตรงๆ เพราะว่าผมแบบไม่อนุมาน ผมไม่แบบขัดขา ผมไม่ lie อ่ะ ไม่แบบไม่โกหกอ่ะ คือแอป eFin เนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาดูกราฟเทคนิค มันสู้แอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งไม่ได้ก็คือแอป S-Pan แอป S-Pan S-Pan นี่คือมันจะดูกราฟได้ดีกว่า ผมชอบมากกว่าในการตีเส้น การดูกราฟ การอ่านข่าวก็โอเคใช้ได้นะ แต่ผมชอบอ่านข่าวใน eFinance มากกว่านะครับ แล้วก็อันต่อมาที่ควรจะมีก็ถ้าคุณลงทุนในกองทุนก็ไปโหลดมา Finnomena คือรู้สึก Finnomena เขาก็จะรับเปิดกองทุนด้วยนะ แต่ณตอนนี้คือผมชอบใช้แอปเขาในการดูว่ากองทุนไหนที่มันเด่นๆ มีค่า performance ดีๆ อะไรประมาณนี้ น่าสนใจครับ Finnomena และแอปต่อมาที่ก็ควรจะมีอีกเหมือนกัน นั่นก็คือแอปที่เรียกว่า Stock Radar แอปนี้ทำให้คุณรู้ว่ารายใหญ่อะติดตามหุ้นตัวไหนอยู่นะ work มาก ถ้าพี่จะโฆษณาเข้าจะยิง ad ยิงให้ผมนะพี่ผมบอกเลย ผมรออยู่ ผมอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการลงทุนจะจะขาดนะ ถ้าอนาคตพี่บอกว่าน้องพี่ require น้องต้องไปสอบ single license ผมจะรีบไปสอบเลย และแอปนี้นะครับไม่มีไม่ได้ครับ นั่นคือแอป Streaming ครับแอป Streaming เป็นแอปพลิเคชันพื้นฐานในการซื้อขายหุ้น ทุกวันนี้ซื้อขายกองทุนด้วยนะครับ ก็จะมีแอป Streaming Fund อะไรก็ว่ากันไป แต่คือมันจะซื้อขายหุ้นได้ แล้วก็จะใช้กราฟของ Trading View ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งอยู่กับโบรกเกอร์นั้นๆก็จะเอาฟังก์ชันอะไรมาลงด้วย อาจจะเป็นเอาจิตตะมาลง เอาธนชาตติ้งมาลง หรือว่าจะเป็นบัวหลวง iStock Signal อะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์นั้นเป็นโบรกเกอร์อะไร แล้วก็คุณเลือกอะไร ก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ผมฝากเอาไว้นะ ถ้าคุณชอบการลงทุนนะครับ แล้วคุณชอบคลิปนี้นะครับ และคุณรู้สึกว่าการลงทุนนะมันเป็นมากกว่าการลงทุน มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง แล้วมันสำคัญกับชีวิตจิตใจของเรา วันนี้เราคือเพื่อนกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกครั้งที่ท่านคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นถามตอบอะไรก็ดี มันคือแรงผลักดันให้ผมจะทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งกว่าเดิม และผมสัญญาว่าคลิปต่อไปจะดียิ่งกว่านี้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบพระคุณนะครับ